แม้สภาพอากาศจะหนาวแค่ไหน แต่พวกเธอไม่หวั่นค่ะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรานะคะ เดินทางถึงเนเธอร์แลนด์แล้ว ในเวลาท้องถิ่น 1 ทุ่มครึ่งนะคะ หรือว่าเวลาไทยประมาณ 5 ทุ่มกว่าเกือบเกือบเที่ยงคืน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 ชั่วโมงเต็มเลยนะคะ เส้นทางการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครไปถึงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ เส้นทางอยู่ที่ประมาณ 9,200 กิโลเมตร และสภาพอากาศที่เนเธอร์แลนด์ตอนนี้นะคะ ประมาณ 14-18 องศาในรอบอาทิตย์นี้ และต่ำสุดก็จะอยู่ในช่วง 7 องศานะคะ เราจะเห็นทัพนักตบลูกยางสาวไทยใส่เสื้อกันหนาวที่เป็นเสื้อแบบเสื้อหนาๆขึ้นมาอีกหลายคนเลยนะคะ นอกจากเสื้อคลุมของทีมแล้ว เรื่องสภาพอากาศนะคะ ก็มีผลเป็นอย่างยิ่งต่อสภาพร่างกายในด้านการฝึกซ้อมและการลงแข่งเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะได้มีเจ้าหน้าที่ของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์มาให้การต้อนรับที่สนามบินด้วยนะคะ และณตอนนี้นะคะ นักกีฬาได้เข้าพักที่โรงแรมแวนเดอร์วอล์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หายห่วงเลย ถึงโรงแรมนอนพักฟื้นฟูร่างกายเต็มที่ เพราะอย่างที่บอกนะคะ สภาพอากาศประมาณนี้จะมีผลต่อสภาพร่างกายเป็นอย่างมาก เราต้องฝึกซ้อมอุ่นเครื่องทำร่างกายให้อุ่น fit firm อยู่ตลอดนะคะ ไม่งั้นมันจะแข็งตัวได้ อันนี้หมอเนตรพูดนะคะ คือมันจะอาจจะยึดได้ทุกส่วนของร่างกายอาจจะยึดได้ เราต้องทำให้คลายอยู่ตลอดเวลาคลายและยืดหยุ่นอยู่ตลอดเวลา และทางหมอเนตรนะคะ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารการกินนะคะ หมอเนตรคือหมอกายภาพบำบัดประจำทีมชาติไทยของทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ได้ให้ความสำคัญกับด้านอาหารก็ต้องรอดูว่าเอกอัครราชทูตนะคะ จะมีการจัดอาหารมาให้หรือเปล่านอกเหนือจากอาหารจากโรงแรมแล้ว บวกกันหลาย ๆ อย่างค่ะ การไปแข่งขันครั้งนี้ค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะคะ สภาพอากาศ สภาพร่างกายและทางด้านอาหารด้วย เพราะอย่างที่แอดเคยบอกว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนี้นะคะ จัดอาหารสุขภาพทั้งสิ้นนะคะ เน้นสุขภาพอย่างเดียว ซึ่งบางทีนักกีฬายิ่งเป็นนักกีฬาที่ต่างชาติไปอยู่ที่ประเทศอื่นๆแล้วนะคะ อาจจะปรับตัวได้ยากพอสมควร โปรแกรมการฝึกซ้อมนะคะมี 3 วัน วันนี้วันที่แอดลงคลิปวันที่ 21 วันที่ 22 และวันที่ 23 นะคะ มีแบบเต็มวันเลยนะคะ และวันที่ 24 จะมีการอุ่นร่างกายแค่ตอนเช้า เพราะเราจะแข่งรอบแรกเจอกับตุรกีตอนเย็น ก็ขอให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราฟื้นฟูร่างกายปรับร่างกายให้เร็วที่สุดให้คุณชินกับสภาพอากาศแบบนี้ที่สุดอะนะคะ เราจะพบกับตุรกีนัดแรกวันที่ 24 เท่านั้นนะคะ ที่แข่งที่เนเธอร์แลนด์ วันที่ 24 เวลา 6 โมงตรงถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปที่โปแลนด์นะคะ เมืองกาดานส์นะคะ แข่งกับโปแลนด์เจ้าภาพวันแรกเลยนะคะ วันที่ 28 กันยายน 2565 เวลา ตี 1:30 สภาพอากาศที่โปแลนด์ก็พอๆกันเลยค่ะ ต่ำสุด 7 องศาสูงสุดอยู่ที่ 18 องศา แต่ว่าค่าสูงสุดมาตรฐานของโปแลนด์ประมาณ 14 องศาค่ะ ต้องบอกว่าสภาพอากาศครั้งนี้ในการแข่งขันครั้งนี้ค่อนข้างมีผลต่อสภาพร่างกายมาก แฟนๆวอลเลย์บอลต้องเอาใจช่วยพวกเธอค่ะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยกันมากๆเลยค่ะ ให้พวกเธอผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ทั้งในด้านสภาพอากาศ สภาพร่างกายและรวมถึงอีกหลายๆ อย่างนะคะ ให้พวกเธอคว้าแชมป์คว้าเป้าหมายของพวกเธอมาให้ได้ ถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลไม่ส่งกำลังใจให้พวกเธอแล้วใครจะส่งล่ะคะ นี่คือข่าวสารประจำเช้าวันนี้นะคะ วันที่ 21 กันยายน 2565 ทัพนักตบลูกยางสาวไทยถึงประเทศเนเธอร์แลนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ และเข้าพักที่โรงแรมแวนเดอร์วอล์กเรียบร้อยแล้ว สภาพอากาศที่เนเธอร์แลนด์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 14-18 ไม่เกินนี้ค่ะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 และช่วงกลางดึกก็ต่ำสุดไปถึง 5-6 องศาเลยนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขัน เจอกับตุรกีนัดแรกวันที่ 24 นี้ด้วยค่ะ